สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับผมทริปนี้ก็ มีของมารีวิวอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะก็เป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับชุดใหม่นะครับที่ส่งมาจากนี่เลยนะครับผม บริษัท Pioneer Tackle Thailand จำกัดนะครับผมนะ ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งอุปกรณ์ตกปลา มาให้น้าเทิงได้รีวิวนะครับผมนะโอ้โหมัน น่าจะเป็นคันเบ็ดแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะนะครับในกล่องเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ ลุยกันเลยครับแกะ ว้าว มันก็จะมีอยู่ อะไรไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดแน่นอนเลยครับผมนะครับเนี่ยฮะคันเบ็ดนะครับผม นี่ เขียนว่า Okuma นะครับผมคันเบ็ดของ Okuma นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับผมมีอะไรอีกไหมนี่ครับ นี่ครับผม เป็นรอกครับผมรอกของ Pioneer นะครับผมนะโอเคมีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวจะมาแกะรีวิวให้ท่านผู้ชม นะครับว่า หน้าตาของฝากมัน คืออะไรนะครับเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมได้แกะกล่องแล้วนะครับก็มีอยู่4ชิ้นนะครับผมนะ อันแรกนะครับผมก็เป็น นี่เลยนะครับผมสาย PE นะครับผมนะ PE 3นะครับผมนะเขามาให้นะครับผมเป็น PE ของ Pioneer นะครับผมนะ ก็รุ่นอะไรเอ่ยนะเนี่ย ผมสะกดไม่เป็นนะ <laughs> ออกเสียงว่าไงไม่รู้นะครับผมนะก็ นี่ฮะ PE 3นะครับ นี่ สุดยอดเขาส่งมาให้นะครับ1ชุดนะครับผมนะ ของ Pioneer นะครับนี่อันที่2นะครับเป็น นี่ครับสาย shock lead นะครับผมเป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับผมใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่นะครับสายฟลูโรคาร์บอน shock lead นะครับ30 ปอนด์นะครับผมนะก็กำลังอยากได้อยู่พอดีนะครับเป็นสายของ Invisible นะครับผมนะของ Pioneer เหมือนกันนะครับผมนะโอ้โหวันนี้ Pioneer จัดหนักให้นะเทิงเลยนะครับผมนะโอ้สุดยอดนะ แล้วก็มีรอกนะครับผมรอกตกปลานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับเป็นรอกของ Pioneer เช่นกันนะครับผมเป็นอ่านว่าไงเนี่ย Sanguine นะครับผม Sanguine นะครับผมนะน่าจะใช่นะครับผม นะโอเคตัวนี้ก็เป็น คันเบ็ดครับนะ เป็นคันเบ็ดของ Okuma นะครับผม Okuma นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ เขียนว่าเป็นคัน rainbow นะครับผมคัน weight 10-20 นะครับผม rainbow 10-20 นะฮะ นี่ครับ rainbow 10-20 โอเคเดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ ไว้สำหรับให้นะเทิงไปออกทริป ตีปลาช่อนตีปลาชะโดโอเคนะ ว้าวนี่ครับผมเป็นคันท่อนเดียวครับผมท่านผู้ชม นะ คัน rainbow นะครับโอ้โหแพ็คมาอย่างดีนะฮะผม โอ้โหนี่มีปลายด้วยนะห่อมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับผม นี่แบงค์ของเขาก็ เป็นสีแบบออกแบบ วิบวับหน่อยนิดนึงนะครับเป็นสีตามชื่อของเขานะครับเป็น rainbow นะครับสีรุ้งนะครับผมนะฮะ rainbow นะครับผมนะ weight 10-20 นะครับผม resist ก็นี่ สีวิบวับเหมือนกันนะครับ resist สวยมากนะครับผมนี่ครับด้ามจับนะครับ นะ ด้ามจับก็โอ้เจ๋งมากนะครับไกด์ของเขาก็โอ้โหสีสัน สี rainbow เลยนะครับผมนะนี่ครับ เป็นคัน10-20 นะครับผมมีไกด์อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับผมมีไกด์อยู่9 อันนะครับ9ตัวนะครับผมนะก็เป็นชุด bait casting นะครับผมนะ ก็สำหรับงานปลาช่อนกับงานชะโดนะครับผมเนี่ย โอเคสวยมากครับผมนะ โอ้โหมีโอกาสได้ใช้แล้วครับผมนะ เยี่ยมมาก คันนะครับ Okuma นะครับ rainbow นะครับผมเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวถ้ามันไม่โฟกัสผมจะหาภาพมาประกอบไว้ด้านข้างแล้วกันนะครับผมนะ นี่ครับ สวยมากนะครับผม นี่ ของใหม่นะ มีใบกำกับด้วยนะครับผมนี่โอเคผ่านไปนะครับผมสำหรับคันนะครับผม เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ ต่อไปนะครับผมนี่ครับเป็นคันเฮ้ยไม่ใช่เป็นรอกนะครับผมรอก Pioneer นะครับผมนะ น่าจะอ่านว่าแซงกวินนะครับผมนะ ไม่รู้ว่านะเทิงออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แซงกวินนะครับผมนะ เป็นรอกที่นะเทิงอยากได้มากๆนะครับกับอัตราทดนะครับผมมีรอบ8นะครับผมนะผมไม่เคยมีรอบ8กับเขาเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าจะหาซื้อรอบ8เนี่ยครับราคามันจะค่อนข้างสูงนะกับยี่ห้อ กับแบรนด์ดีๆหน่อยนะครับผมราคาจะสูงมากนะครับผมนะตอนนี้ Pioneer เขาก็จัดมาให้เลยนะครับผมนะ เป็นรอก bait นะครับ bait casting หมุนซ้ายนะครับผมของแซงกวินนะครับผมนะ เดี๋ยว ผมก็อ่านภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่ค่อยออกนะครับผมนะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูแล้วกันนะครับผม นี่ ว้าว สวยมากนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหดู body ของเขานะครับผมเป็นสีแบบ silver นะครับสี silver นะครับสีเงินนะครับผมนะเงินออกฟ้าๆนะครับผมนะ โอ้โห ตัวนี้ไม่ต้อง แบบว่าซื้อมานะครับคุ้มเลยนะครับผมนะเขามีแบบว่าเขาแต่งมาพร้อมเลยนะครับทั้งแขนและก็ knob นะครับผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้ สุดยอดนะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรา เดี๋ยวมันหมุนยากนิดนึงขอตัดสติกเกอร์ออกนะแป๊บ โอเคนี่ครับผม นี่ หมุนซ้ายนะครับตัวนี้นะครับผมนะ หมุนซ้ายครับผม หมุนซ้าย นะครับ body เขาก็จะเขียนบอกว่าเป็น Pioneer นะครับผม Sanguine นะครับผมสี silver นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแขนและก็ knob แต่งมาเรียบร้อยนะครับ แบบว่าซื้อมา คุ้มเลยนะครับผมเขาแต่งมาให้เอาใจแบบว่าเอาใจนักตกปลานะครับผมแต่งมาพร้อมเลยครับทั้งแขนทั้ง knob นะครับผมนะแขนก็เป็น แขนคาร์บอนนะครับผมนะ knob เป็นอลูมิเนียมนะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดคุ้มเลยครับผมตัวนี้นะครับนะฝาข้างนะครับผมเสริมความแกร่งตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับผม6+1นะครับผมนะตัวนี้นะฮะสุดยอดมากนะฮะ สวยครับผมลื่นนะครับผมนะ โอเค นี่ครับ อัตราทดนะครับผมอยู่ที่8:1นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเหยื่อผิวน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเบสนะครับเหยื่อผิวน้ำเหยื่อกบกระโดดนะครับผมนะ เหมาะมากนะครับตีหนอนยางแบบสไตล์น้าเทิงนะครับผมนะเนี่ยครับตีผิวน้ำนะครับชอบเลยนะครับผมนะ ต้องรอบ8นะครับผมนะถึงจะเหมาะนะครับผมนะหรือว่าจะเอาไปเล่นแบบงานกระสูบนะครับสำหรับพวก ปั่น spool นะครับผมนะปั่นเหยื่อประเภท spool นะครับผมเหยื่อที่ใช้ความเร็วอ่ะนะเหมาะมากเลยนะฮะนี่โอ้โห อัตราทดของเขานะครับรอบ8นะครับหายากมากนะครับผมนะในราคานี้รู้สึกว่าจะราคาอยู่ที่พันกลางๆนะครับผมนะ เราจะเห็นปกติเราจะเห็นรอบ8นี่โอ้โห 4-5 พันเลยนะครับผมนะหรือว่าก็มีอยู่นะครับผมมันก็อาจจะ เราอาจจะไม่ได้ของที่มันมีแบรนด์นะครับผมนะแต่นี้Pioneer เขาจัดมาให้นะครับผมนะ โอเค กำลังเบรกนะครับ8กิโลนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม สุดยอดเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวหาที่แกะก่อนนะครับว่ามันแกะตรงไหนอ๋อตรงนี้นะครับมันมี ตรงที่เลื่อนๆนะครับผมเลื่อนเรา ลองเลื่อนดูนะน่าจะเลื่อนไป ข้างหน้าหรือเปล่า นะครับตรงนี้มีตรงเลื่อนนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ แกะออกนะครับผมนี่ครับ มีหน่วงด้วยนะครับหน่วงแม่เหล็กนะครับผม10ตัวนะครับผมนะหน่วงแม่เหล็กนะครับผมนะ spool ของเขานะครับ spool เป็น spool อลูมิเนียมนะครับผมเบามากนะครับผมนะนี่ฮะ นะสุดยอดนะครับ นี่ นี่ครับผมนะตอนนี้นะครับผมได้ประกอบเข้าด้วยกันแล้วนะครับ คันก็เป็นคัน Okuma Rainbow นะครับผมคันนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีทั้ง bait และ spinning นะครับมีทั้งแบบว่า2ท่อนแล้วก็ท่อนเดียวแบบนี้แล้วก็มีแบบว่าต่อโคนด้วยนะครับผมนะ ลื่นครับลื่นครับ ลื่น นี่ครับ ลื่นมาก นะโอเค พร้อมที่จะ ออกทริปตกปลาได้เลยนะครับผมนะนี่ครับผมถ้านาๆหรือว่านักตกปลาหรือว่าน้องๆหน้าใหม่นะครับผมสนใจนะครับคันนี้นะครับก็ ราคาไม่แพงนะครับรอกก็สวยๆดีไซน์สวยๆนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับพร้อมอุปกรณ์แต่งนะครับผมแขนแต่งแล้วก็น็อปแต่งด้วยนะครับผมราคาก็พันกลางๆนะครับผมคันเหมือนกันนะครับผมนะ คันก็ราคาพันกว่า รอกก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้อง ลองไปสอบถามร้านนะครับผมร้านที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็ลองเข้าไปสอบถามได้นะครับผมก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าราคาแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละร้านค้านะครับมันไม่เหมือนกันนะครับมีจำหน่ายไหนบ้างนะครับที่ไหนบ้างครับทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถนะครับเข้าไป ติดต่อที่ทาง Facebook ของ Pioneer Tackle Thailand ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น ร้านค้าออนไลน์ของ ตัวแทนจำหน่ายนะครับเช่นมีร้านอะไรบ้างเนี่ยเขาส่งจดหมายมาด้วยนะครับผมอยู่ในทั่วประเทศเลยนะครับอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับเช่นนะยกตัวอย่างนะเขาส่งมาให้นะครับร้านเซเว่นซีโปรช็อปนะครับผมนะ ร้านไทยฟิชชิ่งนะครับร้านซีเกมนะครับร้านฟิชชิ่งโกนะครับร้าน ข้ามขอบนะครับร้านข้ามขอบนะแล้วก็อีกมากมายใน ประเทศนะครับผมที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าของPioneer นะครับผมนะ โอเค สุดยอดครับสวยมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมนะเธอนะครับจะไปออกทริปกับ ทำคลิปเปิดซิงนะครับผมเปิดซิงอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับผมนะ ก็รอติดตามชมนะครับผมนะโอเคครับผมนะ สำหรับทริปนี้นะครับก็มารีวิวอุปกรณ์ชุดใหม่นะครับผมของ Pioneer นะครับผมแล้วก็คัน Okuma ด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณ บริษัท Pioneer Tackle Thailand จำกัดนะครับผมที่ สนับสนุนอุปกรณ์ตกปลาให้นะเทิงมาทำคลิปนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ทริปหน้าครับทริปนี้สวัสดีครับนะ เดี๋ยวเอาไปลองกันนะครับเดี๋ยวขอประกอบ ให้มันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่หมายครับกับอุปกรณ์ชุดใหม่ครับผมนี่ฮะ ยอด เยี่ยมเลย โอ้